ตายแล้วน้องแอลเกิดอะไรขึ้นคะ รีบเข้าไปห้องแต่งตัวเลยหน้าเป็นคราบหมดแล้ว ขอโทษค่ะพี่ เอาล่ะเอาล่ะไม่เป็นไร แต่รีบไปแต่งใหม่ก่อน อ๊อย ฉันจะบ้าตาย พอพอพอกันที พี่ไม่เอาด้วยแล้ว จะบ้าหรือไง ต่อให้คนที่เก่งๆมาแต่งให้ก็ไม่สวยหรอก ตราบใดที่น้องแอลยังนั่งร้องไห้เป็นวรรคเป็นเวรแบบนี้ เสียเวลาทำมาหากินพี่นะ ขอโทษค่ะพี่ ขอโทษแล้วมันมีประโยชน์ไหม พี่แต่งให้ไม่ได้หรอกนะ แต่งไปลบไปแบบเนี้ย เสียสุขภาพจิตหมด อ้าว เป็นไรล่ะแอล แอลไม่เป็นไรแล้วค่ะ เอ้อ แต่ละคนอะไรก็ไม่รู้ อ่าๆถ้าอย่างนั้นไปถ่ายฉากสิบสองก่อนละกัน มีบทนางเอกร้องไห้จะได้สมจริงสมจังไปเลย ตอนสั่งแอคชั่นขอให้ร้องได้อย่างนี้นะ ฉันเดินออกไปที่กองถ่ายผู้กำกับซักซ้อมบทกับฉัน ว่าฉากนี้ฉันต้องวิ่งออกมาจากสนามบิน เพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปเมืองนอกกับเอ็ด แต่เอาเข้าจริงกลายเป็นว่าฉันต้องวิ่งออกมาจากประตูบริษัท ซึ่งผู้กำกับบอกว่าจะไปตัดต่อฉากกับสนามบินที่หลัง และเมื่อฉันวิ่งออกมาจนถึงต้นไม้ต้นแรก ไนท์จะขับรถมอไซค์มาหาฉัน ให้ฉันพูดไปตามบท เรากระโดดขึ้นซ้อนท้ายไนท์ สุดท้ายไนท์จะขับผ่านต้นไม้ต้นที่เจ็ดไป ซึ่งจะมีกล้องติดตั้งอยู่ ผู้กำกับจะสั่งให้คัทตรงนั้น ไนท์ก็จะจอดรถ เป็นอันจบฉากที่สิบสองโดยสมบูรณ์
เข้าใจแล้วใช่ไหม
ค่ะ ไนท์ เธอมารับฉันแล้วใช่ไหม ฉันตัดสินใจแล้วว่าฉันจะไปอยู่กับเธอไม่ว่าที่ไหนก็ตาม ไนท์เงียบไป เขาไม่ยอมพูดกับฉันเลยสักคำ เอ่อ เอ๊ะ หรือว่าเขาจะลืมบทนะ แล้วฉันจะทำยังไงดีเนี่ย และที่สำคัญเขาขับรถเร็วมาก นี่มันจะถึงต้นไม้ต้นที่เจ็ดแล้วนะ ทำไมเขาไม่พูดอะไรสักที ไนท์ บทพูดนายคือต่อไปนี้ฉันจะดูแลเธอเอง ไนท์ไม่ตอบฉันเลยอะ แล้วนี่มันก็เลยต้นไม้ต้นที่เจ็ดมาแล้วด้วย เขายังคงขับไปเรื่อยๆ แถมยังเร็วขึ้นอีกต่างหาก เขากำลังคิดจะทำอะไรอยู่แน่ ไนท์ หยุดรถได้แล้ว นายขับรถเร็วเกินไปแล้วนะ ไนท์ถอดหมวกกันน็อคออก เมื่อเขาถอดหมวกกันน็อคออก ฉันก็รู้ได้ทันทีว่าผู้ชายคนนี้ไม่ใช่ไนท์ ฉันเข้าใจผิดมาตลอดเลยเหรอเนี่ย เอฟ ทำไมถึงเป็นนายล่ะ
นายขับรถมอเตอร์ไซค์ไม่เป็น ฉันเลยต้องเล่นแทน
แล้วนายกำลังจะพาฉันไปไหน นี่เรามาไกลแล้วนะ
ไปไหนก็ได้ที่อยากจะไป ฉันอยากอยู่กับเธอให้นานที่สุด เธอเอาไปสวมเถอะ ฉันมองทางไม่ถนัด
ฉันรับหมวกกันน็อคมาสวมก่อนจะพูดกับเขาด้วยน้ำเสียงเคืองๆ นายไม่คิดที่จะให้อภัยฉันเลยเหรอ ที่ผ่านมาฉันเสียใจจริงๆนะ
เธอเคยรักฉันบ้างรึเปล่า บอกฉันได้ไหมว่าเธอรักฉัน ก่อนที่เธอจะไม่มีโอกาสได้พูดมันอีก
นายหมายความว่ายังไง
ฉันหยุดรถไม่ได้แล้วแอล มีคนตัดสายเบรกมอไซค์
เอฟพูดได้แค่นี้รถก็เริ่มเสียศูนย์ มันหมุนเคว้งอยู่บนถนนอย่างรุนแรงในที่สุด นี่เป็นเสียงสุดท้ายที่ฉันได้ยินก่อนจะหมดสติไป เป็นยังไงบ้างแอล ก็มึนๆหัวหน่อยๆอะพี่ซี โนอาห์ล่ะ โนอาห์ไปไหน
อ๋อ โนอายังไม่หายดีเท่าไหร่ นอนพักอยู่ที่ห้องน่ะ แต่มันก็บอกนะว่าถ้ามันมาไหวมันก็จะมา เห็นบ่นอยู่เลยว่าถ้ามันอยู่ด้วยก็คงไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ เพราะว่ามันซ่อมมอเตอร์ไซค์เป็น ไอ้เด็กบ้านั่นมันเป็นแมจิกเหรอวะ ทำได้ทุกอย่างเลย ตั้งแต่แต่งเพลงยันซ่อมมอไซค์ <laughs> ผมก็ว่างั้นล่ะพี่ ไอ้โนอาห์มันเด็กอัจฉริยะ มันทำได้มากกว่าที่เรารู้ด้วยซ้ำ มีอยู่อย่างเดียวมั้งที่มันทำไม่เป็น อะไรวะ ก็ไอ้เรื่องอย่างว่าที่เอฟมันถนัดนักหนาไงล่ะ
ใช่แล้ว เอฟไปไหน ทำไมเขาไม่อยู่ที่นี่ล่ะ แต่ทำไมนึกถึงชื่อเขาแล้วฉันรู้สึกเศร้าๆชอบกล มันเกิดอะไรขึ้นกันนะ ทำไมฉันนึกไม่ออก เอฟไปไหนเหรอคะ ทำไมเขาไม่อยู่ที่นี่ล่ะ
อ้าว เธอลืมผู้มีบุญคุณของเธอไปแล้วเหรอสาวน้อย เขาช่วยชีวิตเธอไว้นะ โชคดีนะที่ไม่เป็นอะไรมาก ถ้าไม่ได้เอฟเป็นกำบังให้ ป่านนี้เธอเสียโฉมไปแล้ว อย่าลืมไปกราบขอบคุณเขาด้วยล่ะ
เอฟเป็นกำบังให้ นี่มันเกิดอะไรขึ้นระหว่างฉันกับเอฟเหรอพี่ซี นี่เธอความจำเสื่อมไปแล้วเหรอยะ ฉันยังไม่อยากมีน้องเป็นเอ๋อนะ ฉันไม่ได้เป็นเอ๋อซะหน่อย แล้วนึกไม่ออกเลยเหรอว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างเธอกับเอฟน่ะ นึกไม่ออกจริงๆ อีตานั่นปล้ำฉันอีกแล้วใช่ไหม ไม่ใช่จะบ้าหรือไง เธอกับเอฟกำลังถ่าย เอ็ม วี อยู่ แล้วเธอก็ซ้อนท้ายเขา แต่พอดีเบรกแตก รถก็เลยพุ่งเข้าชนเสาไฟฟ้าไงเล่า
เป็นอะไรไปแอล ทำไมดูซึม ๆ ไปล่ะ
เอฟล่ะ เขาอยู่ที่ไหน เขายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า
ไอ้เอฟมันยังไม่ยอมตายง่าย ๆ หรอก ถ้ามันยังไม่ได้เธอน่ะ
ตอนนี้ฉันเศร้าแล้วก็เสียใจมากๆด้วย ฉันเพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เองว่าไม่มีใครจะดีกับฉันเท่าเอฟอีกแล้ว กี่ครั้งต่อกี่ครั้งที่เขายอมเสี่ยงชีวิตเพื่อฉัน ตั้งแต่คราวที่โดนจับตัวไป เขาก็ยอมเอาอนาคตของเขาแลกกับชีวิตต๊องๆของฉัน แล้วยังครั้งนี้อีก เขาเสียสละหมวกกันน็อกให้ฉัน ทั้งๆที่รู้อยู่เต็มอกว่ารถไม่มีเบรก เขายอมให้ฉันมีชีวิตรอด แต่ตัวเขาเองยอมตาย แถมยังเอาตัวกำบังให้ฉันอีก ทำไมเขาถึงดีกับฉันได้ขนาดนี้นะ ฉันเสียอีกที่ใจร้ายกับเขามาตลอด ที่เขาพูดก็ถูก ฉันดีกับผู้ชายทุกคนยกเว้นเขา ทำไมฉันถึงแย่แบบนี้นะ เอฟ ฉันขอโทษ ฉันขอโทษจริงๆ
แอลเกิดอะไรขึ้น ร้องไห้ทำไมกัน
เกิดอะไรขึ้นน่ะแอล ฉันเสียใจอะพี่ซีที่ทำไม่ดีกับเอฟไว้ ฉันอยากจะแก้ตัวใหม่ ฉันอยากให้เขายิ้มกับฉันเหมือนเดิม อยากให้เขาลามกกับฉันเหมือนเดิม ฉันอยากได้เขาคนเดิม แต่เขาคงไม่ให้อภัยฉันแล้วล่ะ
อ้าว นี่เธอสองคนทะเลาะกันอยู่เหรอ
ฉันทำให้เขาเสียใจ เขาก็เลยเลิกยุ่งกับฉัน แอลอยากเจอเขา พาแอลไปหาเขาที นะคะ ในสภาพนี้เนี่ยนะ จะไหวเหรอ นะนะพี่ซี พาแอลไปที อืม งั้นอีกสักชั่วโมงจะพาไป เพราะตอนเนี้ยเอฟอยู่ในห้องเช็คสมอง หมอบอกว่าศีรษะเขากระทบกระเทือนรุนแรงมาก อาจจะต้องใช้เวลานานในการรื้อฟื้นความจำ ฮะ แล้วเขาจะจำฉันได้ไหมอ่ะ ก็ต้องลุ้นดูนะ หมอก็ยังให้คำตอบไม่ได้เหมือนกัน
เฮ้ย เอฟ ดูดิ ใครมาหาน่ะ ใครล่ะ อ้าว แกจำแอลไม่ได้เหรอ ไม่รู้จัก เฮ้ย แล้วนี่ใคร ซี นี่ก็ยัยแอลน้องสาวซีไง หรอ เพิ่งรู้นะว่าซีมีน้องสาว นี่แกจำแอลไม่ได้จริงๆเหรอวะเนี่ย คนสำคัญซะด้วย สำคัญ ฉันไม่เห็นว่ายายติ๊งต๊องนี่จะสำคัญตรงไหน
ว่าไงนะ คนเค้าอุตส่าห์เป็นห่วง นายมาพูดแบบนี้ได้ยังไงกัน อีตาบ้า
แล้วเธอมาห่วงฉันทำไม เธอเป็นญาติฉันเหรอ ติ๊งต๊องจริงๆด้วย
นายกล้าดียังไงมาลืมฉัน คิดเดี๋ยวนี้นะ มองหน้าฉันแล้วคิดเดี๋ยวนี้ นึกให้ออกเลยนะ ไม่อย่างนั้นฉันจะหักแขนหักขานายเดี๋ยวนี้แหละ
เฮ้ย ยัยโหด เธอจะบ้าเหรอ ฉันจำเธอไม่ได้เว้ย อย่ามาบังคับฉัน นั่นดิวะไอ้เอฟ แกลองนึกดีๆ แอลน่ะ เอาอย่างงี้ดีกว่า ให้เค้าอยู่กันสองคนก็แล้วกัน ให้ระลึกชาติกันให้พอ ส่วนพวกเราลงไปหาอะไรกินกันดีกว่ามะ อืม ดีเหมือนกันพี่ พวกผมหิวละ งั้นฝากแอลด้วยนะ ไอ้เอฟ พวกฉันไปละ เดี๋ยวขึ้นมาใหม่
นายโกหกฉันใช่ไหม เอฟ จริง ๆ แล้วนายจำฉันได้ใช่ไหม
ทำไมฉันต้องจำเธอได้ด้วย เธอสำคัญกับฉันมากนักรึไง
สำคัญสิ ถ้าไม่สำคัญนายจะยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อฉันเหรอ
แล้วไงล่ะ แต่ฉันก็ไม่สำคัญสำหรับเธอเลยนี่ เธอจะมาแคร์ฉันทำไม
นายจำฉันได้แล้วใช่ไหม นายจำแอลคนนี้ได้แล้วใช่ไหม
ไม่ ฉันจำอะไรไม่ได้ทั้งนั้น แอลคนที่ฉันเคยรู้จัก ตายไปจากใจฉันตั้งนานแล้ว ฉันจำผู้หญิงคนนั้นไม่ได้อีกแล้ว
ไม่จริงนะ นายจะทำกับฉันแบบนี้ไม่ได้
แล้วที่เธอทำกับฉันล่ะแอล เธอรู้สึกยังไงบ้าง ถ้าเป็นคนคนเดียวที่ถูกมองข้ามมาโดยตลอด เธอสนใจแต่คนอื่น ไม่สนใจฉัน มันก็เหมือนกับที่ฉันจำทุกคนได้ยกเว้นเธอยังไงล่ะ
ฉันขอโทษ
แม้แต่วินาทีสุดท้ายของชีวิต ฉันแค่อยากจะได้ยินคำว่ารักจากปากของเธอสักครั้ง เธอยังไม่ยอมพูดมันออกมาเลย แค่นี้ฉันก็เข้าใจทุกอย่างแล้ว เธอออกไปเถอะ ฉันไม่อยากคุยกับเธอแล้ว
ไม่นะ ก็ตอนนั้นนายไม่เปิดโอกาสให้ฉันพูดเลยนี่นา พอนายพูดจบ รถก็เสียหลักทันที ฉันเลยพูดไม่ทัน
หมายความว่าถ้าพูดทันเธอก็จะพูดอย่างนั้นหรอ
อืม
หวัดดีฮะรุ่นพี่
หวัดดี โนอา
อ้าว แอล อยู่ด้วยเหรอเนี่ย เธอเป็นไงบ้าง
อยู่สิ น้อยใจนะเนี่ย มาเยี่ยมเอฟก่อนฉันได้ยังไง นายเป็นคู่หูของฉันนะ
<laughs> ขอโทษที ฉันมีเรื่องสำคัญจะคุยกับรุ่นพี่น่ะ ไม่คุยเว้ย แต่รุ่นพี่ควรจะรู้ไว้นะฮะ
เอ่อ ฉันออกไปข้างนอกก่อนก็ได้นะ
ไม่เป็นไรหรอกแอล เธอจะอยู่ก็ได้ ผมเพิ่งรู้มาว่ารุ่นพี่กะแอลทะเลาะกันเพราะผม ผมไม่สบายใจเลยฮะรุ่นพี่ อยากจะบอกว่าคืนนั้นแอลเป็นห่วงรุ่นพี่มาก พยายามจะหาทางออกไปหารุ่นพี่ตลอด แต่ผมเองฮะที่เห็นแก่ตัวรั้งเธอไว้ เพราะผมไม่อยากอยู่คนเดียว ผมเกลียดการอยู่คนเดียว ผมอยากได้อ้อมกอดที่อบอุ่นเหมือนที่แม่เคยกอด ผมอยากมีใครสักคนอยู่ข้างๆผมเวลาไม่สบาย ผมอยากมีคนรัก อยากให้คนเป็นห่วง ผมผิดเองที่บอกแอลว่าอย่าทิ้งผมไป อันที่จริงแล้วใจเธอไปหารุ่นพี่ตั้งนานแล้วฮะ รุ่นพี่ฮะ ผมขอโทษ ถ้ามีส่วนทำให้รุ่นพี่ไม่สบายใจ ถ้านี่เป็นสิ่งเดียวที่ผมจะทำเพื่อแอลได้ ผมอยากให้ทำความเข้าใจกัน อย่าบาดหมางกันแบบนี้เลยนะฮะ ก่อนที่อะไรอะไรมันจะสายเกินไป ผมเองก็ไม่เคยบอกรักแม่เลยสักครั้ง จนกระทั่งวันที่ไฟไหม้ หลังจากนั้นมาผมได้แต่บอกว่าผมรักแม่ที่หน้าหลุมศพของท่าน แต่ท่านก็ไม่ได้ยินแล้ว ผมยอมรับว่าผมชอบแอล แต่ผมตัดใจได้แล้วฮะ ตัดใจได้ตั้งแต่เห็นภาพในคืนนั้นแล้ว รุ่นพี่ฮะ ให้อภัยแอลเถอะนะ ผมรู้ว่าเธอรักรุ่นพี่เข้าแล้วจริงๆ นายออกไปได้แล้วโนอาห์ รุ่นพี่ต้องเชื่อผมนะฮะ ฉันจะคิดดูอีกที ที่เหลือเป็นหน้าที่ของเธอแล้วนะแอล นายเล่าเรื่องคืนนั้นให้ฉันฟังหมดแล้ว แต่ฉันไม่เชื่อว่ามันจะเป็นความจริง
แต่มันเป็นไปแล้วเอฟ ฉันไม่เคยรู้สึกรักนายเลย จนกระทั่งเกิดเรื่องคืนนั้นขึ้น ฉันถึงเพิ่งรู้สึกตัวว่าฉันคิดยังไงกับนาย ที่ผ่านมาฉันเฝ้าบอกตัวเองมาตลอดว่าฉันจะไม่มีวันรักผู้ชายอย่างนาย แต่นายก็คอยบอกกับฉันว่าจะทำให้ฉันรักนายให้ได้ และรู้อะไรไหม นายทำมันสำเร็จแล้ว ฉันรักนายเข้าแล้วจริงๆ